One, two, three, come on!
Come on, come on.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องคิตตี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องคิตตี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาชมความน่ารักของแรดกันนะคะ เดี๋ยวมาเดินชมความน่ารักน่ารักของน้องแรดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่นี่จะมีแรดทั้งหมดประมาณ4ตัวกันนะคะ แรดที่นี่นะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย ใหญ่มากเลยนะคะ ดูท่าแล้วตัวนี้ค่ะน่าจะใหญ่ที่สุดนะคะ น่าจะใหญ่กว่าทุกๆตัวเลย ดูแต่ว่ายืนเคี้ยวมบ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 อยู่เลยทีเดียว <laughs> ส่วนบรรยากาศวันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับการออกมาเดินเล่นมาเดินชมน้องๆสัตว์น้อยที่น่ารักแบบนี้นะคะ อุ๊ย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 ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่เหมือนกันอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัวเนี้ยค่ะ
Jag med.
Ska du ta din jacka? Tröjan? Ta en tröja. Men Tror jag också. De är jättecoola.
Undrar om det de är jättefarliga.
Ja.
Kan jag köra ner dig på bara en sekund?
Så himla.
Häftiga visst alltså.
Den är stor.
Jag tycker att solen
Hallå?
Stackars Joar, tror ni han går tillbaka?
สำหรับวันนี้น้องคิตตี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องคิตตี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ